ฝันเห็นโรงเรียน ทำนายว่า ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับอุบัติเหตุทำให้บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ แต่จะได้ข่าวดีในเรื่องงานในอนาคต ถ้าจะย้ายงาน หรือเปลี่ยนงาน หรือหางานใหม่ จะรู้ผลในเดือนนี้ ใครที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ยิ่งมีโอกาสไขว่คว้าหาผลประโยชน์ได้มาก คนโสดอย่าปล่อยให้ตัณหาราคะจริตมาครอบงำจิตใจเกินไป เพราะอาจเพลี่ยงพล้ำเสียตัวได้ คนมีคู่จะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจระหองระแหงกัน และฝันว่าไปโรงเรียนเก่า ทำนายว่า การงานที่กำลังจะริเริ่มทำนั้น จะมีอุปสรรคขัดขวาง แต่จะได้รับผลสำเร็จ ถ้าไม่ด่วนท้อถอยกลางคันเสียก่อน หรืองานในหน้าที่จะมีศัตรูคอยกลั่นแกล้ง ความฝันนี้อาจจะมีผลต่อเพื่อนและมิตรสหาย และฝันว่าได้ไปโรงเรียน ทำนายว่า เร็วๆนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ขอให้ตั้งใจความสำเร็จกำลังจะตามมา เลขเสี่ยงโชค 73 71 375 077 377
ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ